ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง อากาศสิเริ่มเย็นๆแล้วเนาะค่ะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วอากาศสิเย็นๆแน่ อาบน้ำก็สิ เย็นๆแล้วค่ะ หนาว มีลมเอื่อยๆค่ะ ทางนี้เนาะ ป่านนี้แถวอิสานบ้านเฮาก็น่าสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องได้น้ำได้ขวดน้ำห้าลิตรนะคะ คือต้องการ ต้องการจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ได้เบิ่งข้อมูลในข้อมูลใน YouTube ล่ะค่ะ วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ คือบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นบ้านบ้านใช้น้ำประปาค่ะ ซึ่งเพิ่นบอกว่า ต้องใช้น้ำประปาเท่านั้นเพิ่นว่าใช้น้ำประปาเสร็จแล้วนี่ แต่ว่าจะต้อง เป็นน้ำประปาที่เอาใส่ถังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องเอ่อปล่อยไว้ให้น้ำประปาเนี่ยแบบมันมีคลอรีนเนาะค่ะ ปล่อยไว้ให้สักเจ็ดวันเพิ่นว่าเจ็ดวัน เพื่อให้คลอรีนนี่แบบ เขาเอิ้นหยังอะหายไประเหยแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยลองลองใส่สูตรนี้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เลยสิเอาน้ำนี่ใส่ใส่ถังนี่ไว้เจ็ดมื้อนะคะพี่น้องแล้วค่อยมาติดตามแล้วก็สูตรนี้จะมีใส่น้ำประปาเอ่อตั้งไว้ในในแดดเนี่ยค่ะเจ็ดวันแล้วก็มีไข่ก็จะต้องเอาใส่ขวดทำให้เน่าไว้สามมื้อเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาผสม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าสิมีสูตรใดแน่ สูตรใส่หยังแน่เนาะค่ะ อันนี้มื้อนี้ก็ได้โอกาสว่างก็เลยอ่ะเอาน้ำใส่ถังไว้เจ็ดมื้อนะคะพี่น้องเจ็ดมื้อเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อครบเจ็ดมื้อแล้วสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า สูตรที่เขาใส่ผสมแล้วไข่เนี่ยสามมื้อที่เป็นไข่เน่าแล้วเนี่ยสิใส่แบบใส่แบบใดผสมแล้วเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันสีแดงบ่เนาะค่ะ แต่ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดตัวอย่างนี่มันแดง แต่ว่าเราเฮ็ดเองมันสีแดงบ่ก็ค่อยเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ นี่เอาน้ำใส่ นี่ค่ะ น้ำประปาหนึ่งลิตรเอ่อห้าลิตรนะคะ เพื่อที่ เตรียมทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เอาตากแดดไว้เจ็ดวันเพื่อจะให้คลอรีนในน้ำประปาเนี่ย มันละระเหยไปเนาะค่ะ เป็นการ เพราะปกติอะต้องเอาน้ำที่เขาเห็นเฮ็ดทั่วไปนี่สูตรนึงก็เฮ็ดเห็นบอกว่าเอาน้ำต้องเอาน้ำที่แบบจากธรรมชาติน้ำคลองน้ำ สระน้ำหยังแบบเนี้ยค่ะมาเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะแต่สูตรนี่เฮาบ่มีน้ำคลอง น้ำธรรมชาติเฮาก็ใส่น้ำประปาโดยที่สิเอาตากแดดไว้เนี่ย เจ็ดมื้อเนาะค่ะ เจ็ดมื้ออะคืออาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ลองเบิ่งว่าสูตรนี้สิได้ผลบ่แล้วก็สิมีส่วนผสม มีไข่มี ผงชูรส มีอีกสองสามอย่างค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งว่าผลสิเป็นจั่งใดเพื่อเพื่อที่ สิเอา ใช้ประโยชน์ในการรดรดต้นไม้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราตั้งใจว่าสิไปซื้อดินมาค่ะดินปลูกต้นไม้กับ ขี้งัวปลูกต้นไม้นะคะสิเอามาผสมแล้วก็สิใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะ รดราดดินเราผสมไปค่ะ เสร็จแล้วถึงสิเอามาปลูกผักกะไว้ว่าสิมาปลูกผักพื้นที่ตรงนี้ล่ะค่ะน้อยๆตรงนี้ล่ะ ปลูกกินค่ะ เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านน้อยๆตรงนี้ ปรุงดินแล้วนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อที่เตรียม สิปรุงดินเนาะค่ะปรุงดินก้อนปลูก ลงกระถางค่ะ สิว่าสิเฮ็ดปลูกปลูกผักอยู่ในตรงนี้ค่ะในสวนครัวตรงนี้ค่ะ สวนน้อยๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าสิปรุงดินสิไปซื้อดินปลูกต้นไม้ทั่วไปกับ ปุ๋ยขี้งัวนะคะว่าสิมาผสมแล้วก็สิ เอ่อราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็ทิ้งไว้หนึ่งเดือนเราสิมาปลูกผักนะคะ ปลูกผักลงกระถางค่ะ แต่นี่เป็นผักที่ปลูกไว้ก้อนหนานั่นแล้วค่ะ ยังบ่หลาย มีใบชะพูเนี่ยค่ะ ใบชะพู มะกรูดขิงค่ะอันนี้ปลูกแบบ เตยหอมอันนี้ปลูกเพื่อ ปลูกไว้เล่นๆแบบนี้ค่ะบ่ค่อยได้สนใจปานใด ซึ่งตอนนี้ ว่างงานแล้วค่ะว่างงานแล้วสิได้มีเวลาเฮ็ดค่ะมีเวลาดูแลค่ะ เฮ็ดเวลาว่างๆแบบนี้ค่ะ สิได้เอาปลูกผักแต่เริ่มต้นด้วยการ สิเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะจากน้ำประปา ลองทดลองก่อนค่ะห้าลิตรบ่เคยเฮ็ดเดี๋ยวอยากทดลองก่อน สิเฮ็ดจักห้าลิตรก่อนค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะพี่น้องว่าสิเป็นแบบใด นี่ค่ะ สวนข้างหน้าบ้าน น้อยๆสิสิลองปลูกผักในสวนน้อยๆแบบนี้ค่ะ ว่าสิเป็นแบบใด ปลูกกินค่ะ เน้นปลูกกินค่ะ ตั้งไว้กลางแดดนี่ก่อนค่ะ จักเจ็ดวันค่ะ เจ็ดวัน เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปจ้า